วันนี้มาดูสถานที่ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศจีนเลยค่ะ นี้ฮาวเนาเห็นหิมะปกคลุมแบบนี้หิมะตกไม่เท่าลมพัดนะคะลมแรงมากวันนี้คุณกิติก็คือกินขนมปังท่ามกลางหิมะเดินชิลเวอร์ใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลาที่ไม่ว่าบิมจะไปสถานที่ไหนหรือว่าประเทศไหนบิมจะชอบไปเดิน
หิ มี
National Museum ของเขาหรือว่าพิพิธภัณฑ์เดินเข้ามาถึงบริเวณดื่มน้ำดิฉันก็งงว่ามันต้องดื่มยังไงหรอนี่จ้าวิธีการดื่มน้ำแบบคนจีนเก๋เกินไม่ต้องแก้วไม่ต้องเอาปากลองได้เลยกัวกัวเจียโปอู้กวนหรือว่าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของจีนเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าถึงแม้ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนแต่ว่าจะต้องทำการนัดล่วงหน้าลงทะเบียนมาก่อนถึงคุณกิติก็ช้อปปิ้งเลยค่ะปกติพวกที่ท่องเที่ยวต่างๆของจีนเนี่ยเขาจะชอบมีเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะคะให้เก็บเป็นคอลเลกชันเลยมันน่าแปลกมากที่บีมเป็นคนไทยและคุณกิติเป็นคนจีนแต่เราสองคนนะคะมีความรู้สึกผูกพันในการไปเดิน
ขวด จง แต่ มา
museum มากๆทุกครั้งที่ได้ไปเดิน museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเรามันเล็กนิดเดียวเองเว้ยจะเทียบกับประวัติศาสตร์นั้นตอนนี้ก็อย่าทุกข์ไปใหญ่ใช้ชีวิตให้มีความสุขในส่วนแรกของพิพิธภัณฑ์นะคะชั้นล่างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประวัติศาสตร์จีนในแต่ละยุคในแต่ละสมัยแม้ว่าเราจะไปหลายพิพิธภัณฑ์แล้วแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่บีมาทำคลิปออกมาเพราะว่าคลิปเดินพิพิธภัณฑ์นะมันจะค่อนข้างยาวแล้วก็ละเอียดไม่รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแนวนี้กันไหมนะคะและนี่ก็คืออุปกรณ์ในมนุษย์ยุคหินจริงๆมันมีพวกโครงกระดูกมนุษย์เป็นแบบหลายพันปีด้วยนะแต่บีมไม่แน่ใจว่ามันลงคลิปได้ไหมก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูเองนะคะนี่เป็นแท่งหยกค่ะแล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เนี่ยเริ่มมีนกหวีดเริ่มมีขลุ่ยกันแล้วนะคะใช้กระดูกมาทำในส่วนแรกของยุคสมัยเฉียชางแล้วก็ชีโจนี่คือจอกเหล้าค่ะมนุษย์นี่คือเรียนรู้การดื่มเหล้าตั้งแต่
ดังนั้น ถึง ไม่ ค่ะ ใน
สี่พัน ถึง สองพัน ปีที่แล้วแล้วนะคะภาษาในตอนนั้นเขาน่าจะพูดว่า
ภาษา
บักคนซัวจังอายมันเอาเหล่ายาป่าปิงเป็นไง
สรุปไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยอันนี้กระถางธูปกระถางใจยุคนี้ก็จะนิยมเอาพวกเหล็กและสำริดต่างๆมาทำเป็นวัตถุต่างๆต่อมาในสมัยของฉินสุสานทหารม้าในตำนานที่เราเห็นกันบ่อยๆสมัยนี้เริ่มรวบรวมจีนหลายแผ่นดินซึ่งเป็นรากฐานอันสำคัญของประเทศจีนเลยมีการผลิตอักษรให้ใช้ร่วมกันไม่ใช่แค่สุสานจินซีฮ่องเต้อย่างเดียวที่มีทหารม้านะคะสุสานของเจ้านายสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีทหารหลายรูปแบบเลย feel ว่าเธอทำได้ฉันก็ทำได้นี่เพื่อนใครเอ่ยแรด
ยุค ต่อ สุ สมัย เพราะ และ สุ เป็น อัน
<laughs> น้องแรดนี้สมัยก่อนใช้ใส่เหล้าใส่ไวน์นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในคลิปหนึ่งนาทีแต่ว่าบิมเดินมาประมาณเกือบสองชั่วโมงละยังเหลือประวัติศาสตร์จีนอีกประมาณ
เห็น กูยัง
หนึ่งพันแปดร้อย ปีที่ยังไม่ได้ไปดูเลยคือเศร้ามากจุดนี้บอกแล้วว่ามาประเทศจีนนะก็คือเดินตีนแตก
บอก
ก็เกิดว่า เราหลงทางเปล่าวะ
ยังยัง
ทำไมชั้นแรกมันยังไม่หมดสักทีอ่ะ
อันนี้คือแค่หนึ่งพันแปดร้อยปีที่แล้ว แล้วอีกหนึ่งพันแปดร้อยปีที่เรายังไม่ได้ดูเลย
บอกแล้วว่าประวัติศาสตร์จีนมันล้ำลึกมากทุกคนแล้วก็ยังมีหลายตำราหลายความเชื่อที่บันทึกกันไว้ด้วยนะยุคต่อมามนุษย์ก็เริ่มใช้พวกเครื่องเคลือบประมาณนี้เหมือนกระเบื้องนะทุกคนแล้วก็จะมีการผลิตเงินตราผลิตความเชื่อเรื่องศาสนาอ่ะพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดแล้วนะคะสำหรับประเทศจีนในช่วงนี้ภาพพวกนี้ก็แกะสลักในถ้ำกังซูใครอยากไปเยี่ยมชมก็ไปได้นะคะมีแกะสลักไว้เยอะมากข้ามไปเลยในยุคสมัยที่สมบูรณ์มากสุยถางอู่ใต้นี่จะเห็นได้ว่าเครื่องปั้นต่างๆนั้นมาชัดระดับ
ใน ยุค
เอช ดี ก็คือมีสีสันมากมายความงามของสาวในสมัยถังคนที่จะต้องมีความอ้วนท้วนสมบูรณ์หน้าอิ่มแก้มยุ้ยแบบนี้เลยที่บอกว่าหนูอ้วนเกินไปหรือเปล่าคะเราไม่ได้อ้วนนะคะเราแค่เกิดผิดยุคผิดสมัยเท่านั้นเองกิจกรรมของสาวๆสมัยถังเนี่ยเขาจะทำอะไรกินชาปกติชาเนี่ยจะดื่มเป็นจอกเป็นแก้วเล็กๆนะคะ
ใคร
แต่ว่าสาวสมัยถังเนี่ยเขาจะดื่มเป็นถ้วยเป็นชามเลยค่ะ ก็คือกินกันจริงจังไม่แปลกเลยนะคะ ที่แก้มยุยขนาดนั้น เครื่องประดับต่างๆของเขาก็เริ่มไม่ธรรมดา เพราะว่าทำจากทองเอยไรเอยสมัยต่อไปของเหลียวส่งเฉียจินหยวน
สมัย
โอ้โหบอกเลยว่ากูจำไม่หมดหรอกนะ เอาจริงๆนะ ก็คือมันเยอะมาก ฟังเท่าที่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็คือการแพทย์ booming มาก บ้านไหนเด็กฉลาดก็อยากให้สอบหมอ ว่าไปเป็นจุดกำเนิดของการฝังเข็มนะคะ หุ่นที่เห็นเนี่ยก็คือจุดฝังเข็มแต่ละจุดนั่นเองในสมัยนั้น ปัจจุบันก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วแหละ จะเริ่มมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้เริ่มคิดค้นนาฬิกาเป็นเครื่องบอกเวลาน้ำไหลออกมาเตาะตะเตาะแตะก็คือครบรอบพอดี
เริ่ม นับ
ต่อมาสมัยหมิงและสมัยชิง ขอหายใจแป๊บ
ขอ
มาถึงยุคสุดท้ายก่อนที่จีนจะเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐประชาชนในปัจจุบันอ่ะก็คือภาพของสมัยที่เราดูซีรีส์ตำนานรักดอกเหมยพระราชวังต้องห้าม feel นั้นแหละเธอของใช้ในสมัยนี้ก็ยังมีความสวยสดงดงามเป็น
ภาพ ฟิ
feel ว่ากระเบื้องช่วงของชิงช่วงของหมิงก็จะเป็นช่วงที่แต่งองค์ทรงเครื่องอันนี้ก็คือมงกุฎฮองเฮาเก่า
ช่วง
ของแท้เลยลูกพี่มีรูปนกฟินิกซ์ด้านล่างแล้วก็มังกรด้านบนเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าฮองเฮาเนี่ยก็คือเป็นของฮ่องเต้นั่นเองการวาดภาพสมัยนั้นนะก็คือฮือฮาประหนึ่งจอ
เป็น
iPhone แบบว่ามี สิบสี่ ล้านพิกเซลมีความสวยงามของสีสันมากมายนี่คือจักรพรรดิคังซีผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิเฉียนหลงมีชื่ออยู่ในซีรีส์จีนมากมายก่ายกองใครเคยดูซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง
ผู้
feel องค์หญิงกำมะลอหรูอี้เร่รักวังต้องห้ามภาพวาดเนี้ยทำให้เราเห็นภาพว่านอกจากดอกไม้ในวังแล้วเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเหล่านางสนมนางกำนันมากหน้าหลายตาเต็มไปหมดเรียกว่าถ้าฮ่องเต้เซิงนางกอไปแล้วหนึ่งครั้งนางกออาจจะต้องรอประมาณสองปีสามปีถึงจะได้โดนเซิงอีกรอบนึงต่อมาเป็นยุคแห่งการสื่อสารและนี่ก็คือพาสปอร์ตในสมัยนั้นแล้วก็สิ้นสุดแห่งยุคสมัยจีนโบราณเข้าสู่ยุคสงครามฝิ่นต่างๆเอ่ยๆก็คือเราไม่หมดเหนื่อยพักก่อนค่ะตอนนี้หิวข้าวและพิพิธภัณฑ์เขาก็มีที่ให้นั่งทานข้าวทานอาหารกันเขาเอาพวกโบราณวัตถุชิ้นน่ารักน่ารักหรือว่าชิ้นที่ดังๆเนี่ยมาทำเป็นช็อกโกแลตไอติมต่างๆมันก็ดูเป็นกิมมิคที่น่ารักดีนะทุกคนไม่ต้องติดกับภาพว่ามันคือสิ่งที่สูงส่งอะไรวัตถุก็เป็นวัตถุวันยังค่ำมิมไม่รู้ว่าปกติเขามีข้าวหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าวันที่มิมไปมันมีแค่พวกแซนด์วิชมีแค่อาหารฟาสต์ฟู้ดง่ายๆแซนด์วิชในนี้ก็อันละประมาณร้อยกว่าบาทนะคะอันเล็กๆเองรสชาติก็ไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่ดี
เร่ นาง นาง ตอบ เข้า แล้ว มัน วัด
<laughs> แล้วถ้าใครมาประเทศจีนนะคะอยากให้ลองสิ่งนี้เลยทุกคนเคยกินราเมงจีนหรือยังสิ่งนี้เรียกว่าหลันโจราเมียนลักษณะของเขาเนี่ยก็จะชอบทำเส้นสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยปั้นเส้นกันเก๋ๆตีเส้นกันผึบผับผึบผับหน้าร้านแบบนี้โดยเราสามารถเลือกเส้นได้ว่าเราจะเอาเส้นขนาดไหนเส้นใหญ่เส้นเล็กขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นลูกใคร
ตี ก็
<laughs> ไม่ใช่คุณกิติเขาก็ได้บ่งบอกสถานะว่าพ่อของเขาน่ะได้เป็นหนึ่งในอบตหมู่บ้านนะเขาก็เลยกินเส้นใหญ่โชว์ไปเลยพร้อมกับยกนิ้วเป็นภาพที่คุ้นเคยถ้าเราเป็นคนไทยก็แนะนำให้กินเส้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะบอกก่อนถ้าไม่ปวดมือก็ปวดกรามก่อนค่ะจุดๆนี้การใช้ตะเกียบคีบเส้นราเมงจีนเนี่ยมันเป็นความท้าทายนะมันต้องใช้กำลังภายในสูงมากอากาศหนาวๆซดน้ำซุปของหลันโจราเมียนคือที่สุด